สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ หลังจากเปิดสงกรานต์มาครับ แอดก็จะ พามาชม kubota มือสองนะครับ พอดีแอด ขออนุญาตมาดูรถมือสองเพื่อที่จะ เป็นส่วนมากเป็นรถตีเทิร์นของบริษัทนะครับแอดอันนี้เป็น L3008 อันนี้ L3408 นะครับ ก็มาดูพวก L รถเก่านอกจะอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ L36 อันนี้ L2808 นะครับ แต่มีราคามาแล้วครับผม ก็น่าจะเป็นพ่อค้านะครับ มารับต่อไป แอดก็มาไม่ทันเหมือนกันครับตัว L28 เนี่ย แต่ดูจากการลากรอบของไดแล้วก็เครื่องยนต์น่าจะ หนักอยู่ครับ ไอ้ที่น่าสนใจคือมีตัวนี้ครับ L2201 ครับสำหรับคนที่เอาไปทำลงทำรุ่นนะครับ เอาไปทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไปทำพวกมันปลูกมันอะไรอย่างเงี้ยครับ เครื่องมันสีเดิมเลยนะครับ เครื่องกับท่อนเกียร์สีเดิมครับ มี ติก็คือบางคนหลังก็จะอาจจะผุหน่อยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีซึม แต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียสนะ มันก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับ เพราะว่าแอดลองแล้วเครื่องดีเลยครับ นี่ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู แต่แบตมันน่าจะอ่อนอยู่นะครับ เกียร์ว่าง รอบนี้ไม่ติด เมื่อกี้ยังติดอยู่นะ สวิตช์ออยไม่ดับนะครับ สวิตช์ออยไม่ดับนี่ก็เสี่ยงหน่อยเพราะว่าบางทีออยมันไม่ขึ้นครับ ก็เป็นได้หลายอย่างครับ ถ้าออยไม่ขึ้นก็อาจจะเป็นชาร์ปอกนะครับ หรือว่าปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ทำงาน แต่นี้ก็ ต้องเช็คอีกทีหนึ่งแต่มันรถมันก็สตาร์ทง่ายดีครับ ก็มีพวก L 2000 L 2201นะครับ L36 อันนี้เป็น kubota มือ2ตีเทิร์นนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วก็ ไปชมกันครับว่าแอดจะได้คันไหนกลับไปครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้สักคันเลย ตัวนี้ L34 สภาพก็เดิมๆนะครับผม เดิมๆเลย สีสันสวยดีครับ ติอย่างเดียวครับ เครื่องหลวมครับอันนี้รอแอดลองสตาร์ทลองเช็คเครื่องด้วยนะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ